เขาบอกถ่ายเป็นวิดีโอไว้ครับ
เออ
แม่งเว้ยเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ดีเถอะ
หาบ่ถ่ายวิดีโอให้เขาบ่รับเคลมเด้
มันเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ดีเถอะ มึงคิดพ้อยามย้ายหอนะเด้อ
การจะเปิดดี
พอไป
อย่าเพิ่งเปิดเสียบปลั๊กก่อน